สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับครูอ้อยอีกแล้วนะคะ ในสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ สำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของโจทย์ปัญหาระคนค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามาเฉลยการบ้านในหน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ของวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันก่อนนะคะ ข้อสามใหญ่นะคะลูกแสดงลำดับขั้นการหาคำตอบ เรามาเริ่มกันที่ข้อสี่นะคะ ในวงเล็บนะคะ สี่พันยี่สิบห้า คูณ ยี่สิบแปด แล้วก็หารด้วย หนึ่งร้อย นะคะ เรามาดูวิธีทำ เมื่อเจอเครื่องหมายวงเล็บนะคะ เราต้องหาคำตอบในวงเล็บให้เรียบร้อยก่อนนะคะ สี่พันยี่สิบห้า คูณกับ ยี่สิบแปด ได้เท่ากับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย เรานำ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย มาหารด้วย หนึ่งร้อย นะคะ ในการหารด้วยพหุคูณของร้อยนะคะ ให้เราตัดศูนย์ออกเลยนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ตรงนี้ลูก เราตัดศูนย์ออกนะคะ ตัดที่ตัวแรกนะคะ เราก็จะตัดที่ตัวแรก ตัดด้วยตัวที่สอง ก็ตัดด้วยตัวที่สอง เราก็จะเหลือคำตอบเท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ ดังนั้นนะคะ ในวงเล็บ สี่พันยี่สิบห้า คูณ ยี่สิบแปด หารด้วย หนึ่งร้อย จะได้คำตอบเท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะ ต่อไปเป็นข้อห้านะคะ สามร้อยหกสิบเจ็ด คูณด้วยในวงเล็บ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หารด้วย เจ็ดสิบสี่ นะคะ เรานำจำนวนในวงเล็บมาคิดคำนวณหาคำตอบกันก่อนก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หารด้วย เจ็ดสิบสี่ จะได้ผลหารเท่ากับ สองร้อยห้า นะคะ ต่อไปเรานำ สองร้อยห้า มาคูณกับ สามร้อยหกสิบเจ็ด จะได้ผลคูณเป็น เจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบห้า เพราะฉะนั้นนะคะ สามร้อยหกสิบเจ็ด คูณด้วยในวงเล็บ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หาร เจ็ดสิบสี่ เท่ากับ เจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบห้า ค่ะ ต่อกันที่ข้อหกเลยนะคะลูก นักเรียนจะสังเกตว่าในข้อหกนี้นะคะ เราจะมีเครื่องหมายวงเล็บอยู่สองจำนวนนะคะ เราก็หาผลบวกของจำนวนแรกกันก่อนนะคะ ในวงเล็บแรกกันก่อน ก็คือ ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า บวกด้วย สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบห้า ได้ผลบวกเป็น หนึ่งแสน เราก็มาหาคำตอบในวงเล็บที่สองกันต่อนะคะ แปดหม เก้าพันเจ็ดสิบสี่ บวกด้วย หนึ่งหมื่นเก้าร้อยยี่สิบหก เราก็ได้ผลบวกเป็น หนึ่งแสน เช่นเดียวกัน นำผลบวกทั้งสองวงเล็บนะคะ มาลบ ซึ่ง หนึ่งแสน ลบ หนึ่งแสน จะได้คำตอบเป็น ศูนย์ ดังนั้นนะคะ วงเล็บนะคะ ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า บวก สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบห้า ลบด้วย ในวงเล็บนะคะ แปดหมื่นเก้าพันเจ็ดสิบสี่ บวกกับ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยยี่สิบหก ได้คำตอบเท่ากับ ศูนย์ ค่ะ เราจะเข้าสู่เนื้อหาการเรียนในวันนี้กันนะคะ การวิเคราะห์โจทย์ปัญหาและหาคำตอบนะคะ การวิเคราะห์โจทย์ปัญหาและหาคำตอบ เราจะมีลำดับขั้นตอนดังนี้ ข้อหนึ่ง ทำความเข้าใจโจทย์ปัญหา เราจะแบ่งออกเป็นโจทย์ถามอะไรนะคะ แล้วก็โจทย์กำหนดอะไรให้มาบ้าง ข้อสอง วางแผนแก้โจทย์ปัญหา ข้อสาม ดำเนินการตามแผน และข้อสี่นะคะ ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ เรามาดูตัวอย่างนะคะ คุณครูมีโจทย์มาให้นักเรียนนะคะ วันแรกร้านค้าขายหนังสือได้เงิน สามพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด บาท วันที่สองขายหนังสือราคาเล่มละ สามสิบแปด บาท ได้อีก เก้าสิบสอง เล่ม รวมสองวันร้านค้าขายหนังสือได้เงินเท่าไหร่ เรามาดูที่ขั้นตอนการวิเคราะห์โจทย์กันก่อนนะคะ ข้อหนึ่งก็คือการทำความเข้าใจโจทย์ เรามาดูสิคะว่าโจทย์ปัญหาข้อนี้มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไร นักเรียนก็มาดูที่โจทย์ใช่ไหมคะว่าเนื้อเรื่องที่โจทย์ให้มานั้นเกี่ยวกับอะไร จากที่เราสังเกตคือ เกี่ยวกับการขายหนังสือนะคะ ต่อไป ร้านค้าเนี่ยขายหนังสือกี่วัน จากโจทย์เหมือนกันค่ะ เราก็มาดูนะคะ นักเรียนค่อยๆอ่านโจทย์นะคะ ในการวิเคราะห์โจทย์ เพื่อที่นักเรียนจะได้แยกแยะออกได้ว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้นักเรียนบ้าง สองวันเห็นไหมคะ ต่อไปวันแรกขายหนังสือได้เงินกี่บาท สามพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด บาทนะคะ คำถามต่อไปโจทย์บอกหรือไม่ว่าวันที่สองขายหนังสือได้เงินกี่บาท ซึ่งเรากลับมามองที่โจทย์นะคะ ในวันที่สองเนี่ยเราไม่รู้จำนวนเงินว่าขายหนังสือได้เงินกี่บาท แต่เขาแจ้งไว้ว่าขายหนังสือราคาเล่มละ สามสิบแปด บาทได้อีก เก้าสิบสอง เล่ม เห็นไหมคะ เขาไม่ได้บอก ต่อไป โจทย์บอกอะไรเกี่ยวกับการขายหนังสือในวันที่สอง ก็คือ ขายหนังสือได้ เก้าสิบสอง เล่ม ราคาเล่มละ สามสิบแปด บาท โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามอะไร ส่วนใหญ่จะอยู่ตรงท้ายประโยคใช่ไหมคะ รวมสองวัน ร้านค้าขายหนังสือได้เงินเท่าไหร่ ต่อไปข้อสองนะคะเป็นการวางแผน เราจะต้องหาจำนวนเงินที่ขายหนังสือได้ในวันที่สองโดยใช้การคูณก็คือนำเก้าสิบสองเล่มนะคะคูณด้วยสามสิบแปดบาท ก็แล้วนำเงินที่ขายหนังสือได้สองวันมาบวกกัน ขั้นที่สามนะคะเป็นการลงมือทำเราจะมาแสดงวิธีทำเพื่อหาคำตอบกันนะคะ วันที่สองขายหนังสือราคาเล่มละสามสิบแปดบาท ขายหนังสือได้ทั้งหมดกี่เล่มคะลูกเก้าสิบสองเล่มนะคะเราจะต้องหาก่อนว่าหนังสือเล่มละสามสิบแปดบาทจำนวนเก้าสิบสองเล่มนั้นเป็นเงินเท่าไหร่ก่อนนะคะก็คือวันที่สองเราจะขายหนังสือได้เงินเราก็นำเก้าสิบสองคูณกับสามสิบแปดจะได้คำตอบเท่ากับ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบหก บาท ต่อไปนะคะวันแรกโจทย์กำหนดมาให้แล้วว่าขายหนังสือได้เงินทั้งหมด สามพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด บาท เราจะนำสองวันนี้มารวมกันนะคะ ก็จะได้เป็น สามพันสี่ร้อยเก้าสิบหก บาทบวกด้วย สามพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด บาทจะได้คำตอบเท่ากับ เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบสาม บาทเราก็ตอบนะคะรวมสองวันขายหนังสือได้เงิน เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบสาม บาทค่ะ ขั้นสุดท้ายขั้นการตรวจสอบนะคะ เรามาดูความสมเหตุสมผลของคำตอบกัน สมมุติขายหนังสือได้ร้อยเล่มนะคะอันนี้เราคิดเป็นตัวเลขกลมๆนะคะจากเก้าสิบสองเล่มเราคิดเป็นหนึ่งร้อยเล่มนะคะเพื่อให้คิดได้ง่ายขึ้น ราคาเล่มละสามสิบแปดบาทจะได้เงินเท่ากับหนึ่งร้อยคูณสามสิบแปดจะได้เงินมาทั้งหมด สามพันแปดร้อย บาท นะคะรวมกับเงิน สามพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด บาทก็จะได้เงินไม่เกิน แปดพัน บาทนะคะซึ่งเรานำจำนวน สามพันแปดร้อย มาบวกกับ สามพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด บาทเงินที่เราได้จะไม่เกิน แปดพัน บาท ดังนั้นคำตอบของ เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบสาม บาทจึงสมเหตุสมผล นะคะการตรวจคำตอบนี้เราคิดย้อนกลับว่าวันที่สองนั้นขายหนังสือได้เท่าไหร่นะคะก็โดยการนำผลที่เราได้จากการที่เรารวมไว้ก็คือ เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบสาม มาลบกับวันแรกใช่ไหมคะที่ขายได้ สามพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด คำตอบคือ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบหก บาทนะคะ เงินจำนวนนี้ได้จากการขายหนังสือกี่เล่มเราก็นำเงินจากที่เราได้จากการลบสองวันลบกับวันแรกใช่ไหมคะเราได้ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เรามาหารด้วยราคาเล่มละ สามสิบแปด บาทก็จะออกมาเท่ากับ เก้าสิบสอง ใช่ไหมคะดังนั้น เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบสาม จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้อง เรามาดูนะคะคุณครูมีตัวอย่างให้นักเรียนดู อ่านโจทย์ปัญหาแล้วตอบคำถามกันนะคะวิทยุราคา สามพันหกร้อย บาท โทรทัศน์ราคาเป็นเจ็ดเท่าของวิทยุตู้เย็นราคาเป็นครึ่งหนึ่งของโทรทัศน์ตู้เย็นราคาเท่าไหร่ จากโจทย์ที่นักเรียนดูนี้เราทราบแต่เพียงราคาของอะไรคะลูก วิทยุนะคะแต่โทรทัศน์เรายังไม่ทราบตู้เย็นเราก็ยังไม่ทราบเพราะฉะนั้นสุดท้ายเนี่ยโจทย์มาถามว่าตู้เย็นราคาเท่าไหร่ก่อนอื่นเลยเรามาลองวิเคราะห์โจทย์กันก็คือการทำความเข้าใจโจทย์กันก่อนนะคะในโจทย์ปัญหาข้อนี้มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไร ราคาของ วิทยุโทรทัศน์และตู้เย็นนะคะซึ่งที่รู้จริงๆเลยคือราคาของวิทยุอย่างเดียวนะคะต่อไปวิทยุราคาเท่าไหร่คือ สามพันหกร้อย บาท โทรทัศน์ราคาเป็นกี่เท่าของวิทยุ เป็นเจ็ดเท่าของวิทยุนะคะราคาเป็นกี่เท่าของวิทยุแสดงว่าราคาของโทรทัศน์จะมากกว่า ราคาของวิทยุนะคะเพราะเป็นเจ็ดเท่าของวิทยุ ต่อไปสินค้าชนิดใดราคาเป็นครึ่งหนึ่งของโทรทัศน์ ก็คือตู้เย็น สินค้าชนิดใดราคามากที่สุดชนิดใดราคาน้อยที่สุด โทรทัศน์จะมีราคามากที่สุดวิทยุมีราคาน้อยที่สุดนะคะโจทย์ถามอะไรโจทย์ถามว่าตู้เย็นราคาเท่าไหร่ เราจะใช้วิธีใดในการหาราคาโทรทัศน์นะคะ ต้องใช้วิธีคูณเพราะว่าเป็นเท่าของใช่ไหมคะ เราก็ใช้วิธีการใดในการหาราคาตู้เย็นใช้วิธีการหารนะคะเดี๋ยวเราจะไปตามขั้นตอนนะคะ โทรทัศน์ราคาเท่าไหร่ เราก็นำเจ็ดเท่าใช่ไหมคะของราคาวิทยุก็คือเจ็ดคูณ สามพันหกร้อย จะได้เท่ากับ สองหมื่นห้าพันสองร้อย บาท ตู้เย็นราคาเท่าไหร่ เราก็นำราคา สองหมื่นห้าพันสองร้อย นั้นมาหารด้วยสองจะได้ราคาของตู้เย็นเป็น หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาท ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะเมื่อเปรียบเทียบราคาสินค้าทั้งสามชนิดที่คำนวณได้สินค้าชนิดใดราคามากที่สุด สินค้าชนิดใดราคาน้อยที่สุดคำตอบที่ได้ตรงกับข้อห้าหรือไม่เราก็ย้อนกลับไปดูที่ข้อห้าโทรทัศน์มีราคามากที่สุดเพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาโทรทัศน์ที่เราทราบแล้วก็คือ สองหมื่นห้าพันสองร้อย บาท เสร็จแล้วถามว่าวิทยุมีราคาน้อยที่สุดราคาของวิทยุคือเท่าไหร่คะ สามพันหกร้อย บาทน้อยกว่า สองหมื่นห้าพันสองร้อย บาทอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ตรงกันนะคะ สุดท้ายนะคะ เราจะมาทำการบ้านกันต่อนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ นักเรียนจะต้องทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์นะคะ หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบหกถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ในข้อสามใหญ่ ให้นักเรียนหาคำตอบนะคะ นักเรียนไม่ต้องวิเคราะห์โจทย์ แบบเป็นข้อๆที่ตามตัวอย่างนะคะลูก ให้นักเรียนลอกโจทย์นะคะ แล้วก็ตอบเลยว่าโจทย์ต้องการรู้อะไรนะคะ ให้นักเรียนทำตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อสี่นะคะ สำหรับในวันนี้นะคะครูขอจบการนำเสนอในเรื่องของโจทย์ปัญหาระคนเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในวันต่อไปนะคะลูก สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะลูก